ดูเสียงกองเชียร์ชนะแน่
ผมเชื่อว่าฝั่งผมกับพีไม่แพ้กันพี่ป๊อป
อ่าของคุณใครของคุณใคร
อ่ะ แล้วฝั่งสีชมพูคนที่จะออกมาแข่งก็คือ พีช
อ่า จากคู่ต่อสู้เป็นไงครับคุณชา โอ้ย ยาวมากนะฮะเป็นคอมเมนต์ที่ยาวมาก
โอ้ย
เอาฮะอุปกรณ์พร้อมนะฮะ นั่งมาดูดันกันนะ
เรามายืนตรงตรงนี้เลยครับพี่ครับ
ครับ กรรมการเช็คความเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับพร้อมนะฮะ หนึ่ง สองไป
เอ้ เอ้ เอ้โอ้โหโอ้โหพี่โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยกองเชียร์ว่าไงเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอ้ย ลูกขาไปไหนล่ะ
หัวออกแล้ว
ตกรอบเลยสีชมพูแพ้ไป เย้
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คะแนนนะครับเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่ง
จับต่อเลยคู่ต่อไปเป็นใคร
พี่พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ชินครับให้รู้ว่าเขาคือคช
ครับ จับต่อเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
และคู่ที่สาม
ลุ้นกันนะฮะ